เราเชื่อว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากคือบทพิสูจน์ขององค์กรที่แข็งแกร่ง ลองคิดดูว่าเมื่อทั่วโลกต้องสะดุดกับปัญหา นี่คือเวลาอันยอดเยี่ยมสำหรับการปรับตัว เปลี่ยนสู่ธุรกิจยุคดิจิทัล และเอาชนะสถานการณ์ที่ยากจะคาดเดา ฟูจิสึประเทศไทย เราพร้อมเชื่อมโยงทุกองค์กร ความรู้ เพื่อเสริมศักยภาพ ปรับตัว เปลี่ยนความคิด เปิดทุกความเป็นไปได้ให้ธุรกิจยุคดิจิทัลไปได้ไกลกว่าเดิม ด้วย สาม หลักการได้แก่ The Customer Experience สร้างรายได้ด้วยการเรียนรู้และเข้าถึงความต้องการของลูกค้า แม้รูปแบบการพบเจอต้องเปลี่ยนไป The Employee Experience เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยการสร้างสถานที่ทำงานที่สะดวกและปลอดภัย Everyday Operations สร้างธุรกิจให้มีความยืดหยุ่น พร้อมก้าวไปในโลกที่เปลี่ยนแปลง โดยนำโซลูชันดิจิทัลต่างๆ มาประยุกต์ใช้และทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น Modernize Managed Service บริการเอาท์ซอร์สระบบ ไอ ที ช่วยควบคุมค่าใช้จ่าย แบ่งเบาภาระ เพื่อให้ฝ่าย ไอ ที มีเวลาพัฒนาธุรกิจมากขึ้น Work Life Shift ให้คุณทำงานร่วมกันอย่างสะดวกและปลอดภัย ทุกเวลาและสถานที่ อาร์ พี เอ เปลี่ยนการทำงานแบบรูทีนด้วยระบบอัตโนมัติ เพิ่มความรวดเร็ว เสริมประสิทธิภาพและถูกต้องแม่นยำ Data Analytics เปลี่ยนข้อมูลจำนวนมหาศาล ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้ธุรกิจ Hybrid Cloud เพิ่มความคล่องตัวและยืดหยุ่นให้ระบบ ไอ ที ลดค่าใช้จ่ายในการลงทุน เสริมศักยภาพการแข่งขันยุคดิจิทัล Smart Factory การผลิตที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เพิ่มประสิทธิภาพ ลดค่าใช้จ่ายในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ Security Solution ช่วยอุดช่องโหว่ ลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ แซป เอส โฟร์ ฮาน่า ผสานกระบวนการทางธุรกิจเข้ากับ เอ ไอ เทคโนโลยีอัจฉริยะ ช่วยลดข้อผิดพลาด และวางแผนธุรกิจได้ง่ายขึ้น ด้วยวิสัยทัศน์ในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน และประสบการณ์ในการพัฒนาดิจิทัลโซลูชันให้แก่องค์กรต่างๆทั่วโลก ฟูจิสึประเทศไทย เราพร้อมช่วยคุณขับเคลื่อนองค์กรด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ปรับรูปแบบการทำงานให้มีความยืดหยุ่น เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่ยากจะคาดการณ์ ฟูจิสึ Shaping Tomorrow with you.